สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการโหลดแล้วก็ลง ReplayMod กันนะครับผม จริงๆแล้วผมเคยทำคลิปแนวนี้ไปรอบหนึ่งแล้วนะครับผม แต่ผมกลับไปดูคลิปแล้วผมรู้สึก อ่างงๆ ผมก็เลยจะมาทำอีกรอบนะผม โดยที่ผมจะพยายามทำให้คลิปมันกระชับขึ้นนะครับผม โอเค ถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลยดีกว่า ซึ่งก่อนอื่นผมก็ขอบอกก่อนเลยนะผมว่าวิธีนี้นะผมจะใช้ได้กับเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบสี่ ขึ้นไปนะครับผม เพราะว่า หนึ่งจุดสิบสี่ มันไม่มีตัวที่ลง mod ที่ชื่อว่า Forge นะผมจะใช้ตัวที่ชื่อว่า Fabric แทนนะครับผม ก่อนที่ทุกคนจะโหลดนะครับผม ผมก็ขอแนะนำให้ทุกคนทำการเปิดเกมขึ้นมาสักรอบหนึ่งก่อนนะครับผม โดยที่ให้เลือกเป็นเวอร์ชันที่เราต้องการจะลง ReplayMod นะครับผม ในที่นี้ผมก็จะใช้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับผม หลังจากที่เราเข้าเกมเสร็จแล้วนะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมเราจะเข้าไปที่เว็บ Fabric เอ็ม ซี นะครับผมพอเราเข้ามาแล้วนะครับผมให้เรากดที่ use ตรงนี้นะครับผมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับผมให้เรากดที่ use แล้วก็ทำการโหลด exe ตรงนี้มาเลยนะครับผมต่อไปพอเราโหลดเสร็จแล้วให้เราเปิดไฟล์ขึ้นมาเลยนะครับผมตอนนี้นะครับผมมันจะมีให้เราเลือกเวอร์ชันนะครับผมก็ให้เลือกเวอร์ชันที่เราต้องการจะลงนะครับผมในที่นี้ผมก็จะลงเป็น หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับผม หลังจากนั้นนะครับผมก็ให้เราปิดหน้านี้ได้เลยนะครับผมต่อไปให้เราเข้าไปที่เว็บ Fabric เอ พี ไอ นะครับผมเป็น mod ที่เราต้องใช้ควบคู่กับอันนี้นะครับผมหลังจากที่เราเข้าไปแล้วนะครับผมให้เรากดที่ไฟล์นะครับผมหรือผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description เหมือนเดิมนะครับผมให้ทุกคนให้ทุกคนดูที่เวอร์ชันนะครับผมให้ทำการโหลดเวอร์ชันที่ทุกคนได้ลงไว้เมื่อกี้นะครับผมสมมติผมลง หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง ใช่ไหมแล้วก็โหลด หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง มาพอเราโหลดเสร็จแล้วนะครับผมต่อไปนะครับผมเราก็จะเข้าไปโหลด mod ReplayMod นะครับผมเราจะเข้าไปที่เว็บ ReplayMod นะครับผมหลังจากนั้นนะครับผมเราจะมาที่ดาวน์โหลดนะครับผมตรงนี้นะครับผมเราก็จะสามารถดูเวอร์ชันได้นะครับผมซึ่งตอนนี้ก็ ReplayMod ก็มีเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ด แล้วนะครับผมผมก็จะโหลดเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง มานะครับผม พอเราโหลดมาเสร็จแล้วนะครับผมต่อไปนะครับผมให้ทุกคนกดที่ Windows กับตัว R หรือว่าถ้าทุกคนมีไอแท็บค้นหาตัวนี้ทุกคนก็กดที่แท็บค้นหาก็ได้นะครับผมให้ทุกคนพิมพ์ว่า run นะครับผมพอทุกคนเข้ามาแล้วนะครับผมมันก็จะมีหน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมาใช่ไหมให้ทุกคนพิมพ์ว่า %appdata% นะครับผมหลังจากที่เรากด enter มาแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับผมให้เราหาโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า .minecraft มันจะอยู่บนบนแล้วครับพอเราเข้าไปนะครับผมมันจะมีโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า mod ตรงนี้นะครับผม mods พอทุกคนเข้าไปนะครับผมให้ทุกคนทำการดึงไฟล์ Fabric เอ พี ไอ แล้วก็ ReplayMod ที่เราโหลดมาสองอันเมื่อกี้นะครับผมดึงเข้ามาไว้ในโฟลเดอร์นี้นะครับผม แค่นี้นะครับผมมันก็จะทำการลง ReplayMod ได้แล้วนะครับผมแต่ว่านะครับผมถ้าเราลงแค่นี้มันจะยังใช้ไม่ได้นะครับผมเราต้องไปโหลดสิ่งที่เรียกว่า FFmpeg นะครับผมขั้นตอนมันอาจจะซับซ้อนนิดนึงนะครับผมให้ทุกคนทำตามอย่างละเอียดนะครับผมขั้นแรกนะครับผมให้ทุกคนเข้าไปที่เว็บ FFmpeg นะครับผมแล้วกดที่คำว่าดาวน์โหลดนะครับผมให้ทุกคนเลื่อนไปที่ Windows นะครับผมเสร็จแล้วก็กดที่ Windows Build by เอ่ออ่านว่าสักอย่างเสร็จแล้วมันก็จะเข้ามาหน้านี้นะครับผมให้ทุกคนเลื่อนลงมานะครับผมหาที่มีคำว่า release ตรงนี้นะครับผมตรงนี้นะครับผมมันจะมีอยู่สี่อันใช่ไหมให้ทุกคนเลือกผมแนะนำให้เลือกอันที่ลงท้ายด้วย .zip ตรงนี้นะครับผมทีนี้นะครับผมมันก็จะโหลดไฟล์นะครับผม พอมาโหลดเสร็จนะครับผมเราก็ทำการเปิดไฟล์ขึ้นมาเลยนะครับผมถ้าบางคนไม่สามารถเปิดไฟล์ได้นะครับผมผมก็แนะนำให้ไปโหลดโปรแกรมที่ชื่อว่า Villa มาก่อนนะครับผมโอเคพอเราเปิดมาแล้วนะครับผมมันจะมีโฟลเดอร์อย่างนี้นะครับผมให้เราทำการเปิดหน้าต่างใหม่ขึ้นมาแล้วก็เข้าไปที่ไดซีนะครับผมเข้าไปที่ Program Files ทีนี้นะครับผมให้เราทำการลากไฟล์ในนั้นนะครับผมมาไว้ในนี้นะครับผมโดยที่เวลาทุกคนลากนะครับผมทุกคนให้ลากไปไว้ในที่ที่มันโล่งๆนะครับผมทีนี้นะครับผมมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมต่อไปนะครับผมให้ทุกคนทำการเปลี่ยนชื่อนะครับผมโดยที่ทุกคนจะกดคลิกขวาแล้วก็ rename หรือว่าจะกด เอฟ สอง ก็ได้นะครับผมให้ทุกคนทำการลบชื่อให้เหลือเพียงแค่ FFmpeg แค่นี้นะครับผมขั้นตอนต่อไปนะครับผมเป็นการตั้งค่า path นะครับผมซึ่งก็ผมจะสอนวิธีแบบเร็วๆเลยนะครับผมให้ทุกคนกดที่ค้นหาเหมือนเดิมนะครับผมแล้วก็กดพิมพ์ว่า path นะครับผมมันจะขึ้นอันนี้มานะทุกคนก็กด enter ไปก็ได้นะครับผมเสร็จแล้วมันจะขึ้นหน้านี้มาใช่ไหมทุกคนเสร็จแล้วก็กดที่ environment variable ตรงข้างล่างตัวนี้นะครับผมทีนี้เราก็หาคำว่า path นะครับผมที่เป็นชื่อว่า path ตัวนี้แล้วเรากดดับเบิลคลิกเข้าไปเลยขั้นตอนต่อไปนะครับผมให้ทุกคนกลับมาที่ไอหน้าหน้า Program Files ที่เราเปิดเมื่อกี้นะครับผมให้ทุกคนเข้าไปที่โฟลเดอร์ FFmpeg เข้าไปที่ bin นะครับผมและให้ทุกคนกดตรงแท็บข้างบนตรงนี้ที่เป็นโล่งๆนะครับผมแล้วทำการคลิกขวา copy หรือ Ctrl C ก็ได้นะครับผมเสร็จแล้วก็เข้ามาที่หน้าที่เราให้เปิดเมื่อกี้นะครับผมเรากดที่ new แล้วก็กดคลิกขวา paste หรือว่าจะกด Ctrl V ก็ได้นะครับผมจากนั้นทุกคนก็กดโอเคเลยนะครับจากนั้นก็โอเคอีกรอบหนึ่งนะครับผมแค่นี้นะครับผมมันก็จะลง Replay Mod โดยสมบูรณ์แล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยากโหลด Optifine นะครับผมขั้นแรกนะครับผมให้ทุกคนเข้าไปที่เว็บ Optifine นะครับผมกดที่ดาวน์โหลดนะครับผมตัวนี้ให้ทุกคนเลือกเวอร์ชันที่คนต้องการนะครับผมก็จะมีหลายเวอร์ชันนะครับผมสำหรับใครที่อยากโหลด หนึ่งจุดสิบเจ็ด นะครับผมก็กดที่ preview แล้วก็กดที่ดาวน์โหลดเลยนะครับผมแล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับผมแล้วเรากด skip ตรงนี้นะครับผมต่อไปแล้วกดดาวน์โหลดเลยนะครับผมต่อไปสิ่งที่เราต้องใช้นะครับผมจะมีชื่อว่า Optifabric นะครับให้ทุกคนเข้าไปที่เว็บ Optifabric นะครับผมให้ทุกคนดูที่เวอร์ชันตรงนี้นะครับผมว่าทุกคนใช้เวอร์ชันอะไรแล้วมัน support เวอร์ชันอะไรบ้างนะครับผมซึ่งผมก็จะใช้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบเจ็ดจุดหนึ่ง นะครับผมตัวนี้แล้วก็โหลดมาเลยหลังจากที่เราโหลดเสร็จแล้วนะครับผมเราก็เข้าไปที่ run %appdata% เหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วเข้าไปที่ .minecraft แล้วก็ mod เราก็ลากสองไฟล์นี้เข้าไปไว้ในนี้เลยนะครับผมแค่นี้นะครับผมเราก็จะทำการลง Optifine เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมต่อไปให้ทุกคนเปิดเกมได้เลยนะครับผมเสร็จแล้วก็กดเลือกเวอร์ชันเป็นเวอร์ชันที่เราลงไว้เมื่อกี้นะครับผมตอนนี้มันก็ขึ้นว่า Fabric Loader ตรงนี้นะครับผมมันก็มีเวอร์ชันตามหลังนะครับผมแล้วเรากด play ได้เลยนะครับผมแค่นี้นะครับผมมันก็จะมี Replay Mod ในเกมแล้วนะครับผมสำหรับลิงก์ดาวน์โหลดทุกลิงก์ผมก็จะทิ้งไว้ใต้ description ให้หมดเลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมผมก็จะมาสอนวิธีการใช้ ReplayMod เท่าที่ผมรู้นะครับผมเพราะจะสอนผิดหรือว่าสอนถูกนะครับผมผมก็ไม่ได้ใช้เก่งอะไรมากมายนะผมจะมาสอนเท่าที่ผมใช้เป็นนะครับผมโอเคขั้นแรกนะผมผมจะอธิบายตัวนี้ก่อนนะผมตัวนี้นะผมมันจะมีปุ่มที่ขึ้นมานะครับผมเป็นปุ่ม Replay Viewer ตัวนี้นะครับผมจะเป็นเหมือนแบบศูนย์กลางที่รวบรวมคลิปต่างๆที่เราอัดไว้นะครับผมซึ่งก็สามารถเข้ามาตั้งค่าอะไรตัวนี้ได้หลายๆอย่างคนสามารถไปศึกษากันได้นะครับผมพอทุกคนเข้ามาใน Single Player นะครับผมตัวนี้ก็จะมี Record Single Player ใน Multiplayer ก็จะมีคำว่า Record Server นะครับผมให้ทุกคนติ๊กหรือว่าไม่ติ๊กนะผมเป็นการเลือกว่าจะให้อัดใน Single Player หรือว่าอัดใน Multiplayer ไหมนะครับผมโอเคในที่นี้ผมจะอัดใน Single Player ให้ดูนะครับผมเดี๋ยวผมจะสร้างโลกใหม่ในการเข้าไปอัดนะครับผมโอเคพอเราเข้าในโลกมานะครับผมทีนี้เราก็สามารถทำอะไรตามที่เราต้องการจะอัดเลยนะครับผมผมจะทำอะไรสักพักหนึ่งนะครับผมโอเคพอเราทำอะไรสักพักหนึ่งเสร็จแล้วใช่ไหมเราก็กดสามารถกด อี เอส ซี นะครับผมตัวนี้เราสามารถกด stop recording ก็ได้นะครับผมหรือว่าเราจะออกออกโลกไปเลยก็ได้นะทีนี้มันก็จะขึ้นว่า save ข้างบนตรงนี้นะครับผมเราทำการกด done ตรงนี้นะครับผมพอเราเข้าไปใน replay viewer นะครับผมตัวนี้มันก็จะมีชื่อ replay อยู่นะครับผมตัวนี้นะผมจะเป็นชื่อของโลกที่เราตั้งไว้นะไม่ก็เป็นชื่อของเซิร์ฟที่เราตั้งไว้นะครับผมเราสามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะครับผมโอเคซึ่งผมจะแนะนำคีย์ลัดคร่าวๆให้ทุกคนเข้าใจก่อนนะครับผมเพื่อเป็นการง่ายต่อการสอนนะครับผมคีย์ลัดนะผมก็จะมีปุ่ม P นะครับผมในการในการหยุดหรือเล่นคลิปนะครับผมปุ่ม T นะครับผมจะเป็นการเรียกเมาส์ออกมานะครับผม อี เอส ซี นะครับผมก็จะเป็นการเก็บเมาส์เข้าไปนะครับผมซึ่งมันก็อาจจะมีคีย์ลัดอื่นๆอีกนะครับผมซึ่งทุกคนอาจจะไปลองเล่นกันได้นะครับผมนอกจากนี้นะผมเราก็สามารถใช้ลูกกลิ้งเมาส์นะครับผมในการปรับ speed ในการบินของเราได้นะครับผม ซึ่งวิธีการอัดออกมานะครับผมผมจะแบ่งเป็นสองแบบนะผมก็คือแบบแรกนะครับผมก็คือเราไม่ต้องเซตอะไรทั้งสิ้นนะครับผมก็คือเราจะขยับด้วยตัวเองแล้วก็ใช้โปรแกรมอย่างอื่นอัดนะครับผมเช่น โอ บี เอส หรืออะไรอย่างนี้นะครับผมและอีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็คือเป็นวิธีการ render นะครับผมโดยที่เราจะเซตจุดต่างๆแล้วก็ค่อย render มานะครับผมในวิธีแรกนะครับผมเราจะทำการกด เอฟ หนึ่ง นะครับผมแล้วทำการกดตัว P ให้มันเล่นนะครับผมเสร็จแล้วทำการอัดหน้าจอของเรานะครับผมก็เราก็จะได้เป็นคลิปออกมานะครับผม ส่วนวิธีหนึ่งนะครับผมเป็นวิธีการเซตจุดนะครับผมซึ่งผมแนะนำให้คนที่จะทำวิธีนี้นะครับผมควรจะมีความรู้เกี่ยวกับพวก keyframe อะไรพวกนี้นะครับผมถามว่า keyframe คืออะไรนะครับผมถ้าคนที่ตัดต่อก็อาจจะรู้นะครับผมคือแนวเป็นแบบว่าแบบเหมือนเซตให้แบบว่าณเวลานี้ภาพมันเป็นยังไงอะไรยังไงอย่างนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะไปสอนกันเลยว่ามันจะใช้ยังไงนะครับผมทุกคนจะเห็นว่ามันจะมีแถบข้างบนกับข้างล่างใช่ไหมข้างบนนะครับผมจะเป็นไทม์ไลน์ในคลิปของเรานะครับผมที่เราอัดจริงๆนะครับผมส่วนข้างล่างนะผมจะเป็นไทม์ไลน์ของคลิปที่เราจะ render ออกมานะครับผมโดยที่เราก็สามารถเลื่อนข้างบนได้นะครับผมว่าเราอยากให้มันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับผมข้างล่างนะผมเราจะเลื่อนไปที่จุดศูนย์ศูนย์ข้างล่างก่อนนะครับผมเราจะไปอยู่ในตำแหน่งที่เราอยากต้องการนะครับผมทีนี้เราก็กดปุ่มนี้นะผมเป็นการเซตจุดนะผมว่าบอกว่าเวลาตรงนี้เราจะอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เราจะเซตเวลานะครับผมก็คือเวลาตรงนี้อยู่ตรงนี้นะครับผมผมอาจจะอธิบายแล้วงงหน่อยผมพูดเองผมก็ยังงงเองเลยนะครับผม โอเคซึ่งวิธีการเซตจุดต่อไปนะครับผมเราก็จะกดตัว P นะครับผมจะสังเกตได้ว่าข้างบนกับข้างล่างมันจะวิ่งไปพร้อมกันนะครับผมแล้วก็จะให้มันวิ่งไปเลยนะครับผมอ่ะเสร็จแล้วพอเราได้แล้วเราจะกดตัว P อีกรอบนึงเพื่อเป็นการหยุดนะครับผมทีนี้เราอย่าไปแตะต้องอะไรข้างล่างมันนะครับทุกคนเราแค่ขยับที่ของเรานะครับผมสมมติผมอยากย้ายมาตรงนี้ใช่ไหมแล้วเราผมกดสองจุดเหมือนเดิมนะครับผมทีนี้นะครับผมเราก็ลองเลื่อนตรงข้างล่างนะครับผมไปไว้ตรงศูนย์ศูนย์นะครับผมแล้วเราก็ลองกดเล่นดูนะครับผมอ่ะทีนี้เราก็จะเห็นได้แล้วนะครับผมว่ามันออกมาเป็นคลิปแล้วนะครับผมมันง่ายๆแค่นั้นแหละผมจะบอกว่าถ้าทุกคนอยากให้ใช้ให้ชำนาญใช้ให้เป็นนะครับผมทุกคนต้องลองเข้ามาลองมั่วๆดูนะครับผมมันไม่มีใครทำเป็นตั้งแต่แรกเลยนะทุกคนมันอาจจะเข้าใจยากหน่อยนะครับผมแต่มันไม่ยากเกินขนาดนั้นนะครับผมซึ่งมันก็จะมีอีกสองอย่างที่ผมจะแนะนำนะผมก็คือปุ่ม speed นะครับผมทุกคนสามารถปรับ speed ได้ตรงนี้นะครับผมทุกคนสามารถปรับให้คลิปมันเล่นไปเร็วหรือช้าได้นะครับผมแต่ว่าไอ้แท็บข้างล่างตรงนี้นะผมมันก็จะเล่นไปในเวลาที่ปกตินะครับผมมันก็จะสามารถทำให้คลิปเร็วขึ้นได้นะครับผมปุ่มลัดอีกปุ่มหนึ่งนะผมก็คือปุ่มตัว C นะครับผมมันจะเป็นการเคลียร์ keyframe ข้างล่างนี้หมดเลยนะครับผมสำหรับใครที่แบบรู้สึกว่ามันแบบเฮ้ยมันยุ่งเหยิงเกินก็เลยจะแบบเคลียร์ใหม่กดตัว C ได้นะครับผมแล้วกด yes โอเคผมเกือบลืมมันจะมีคีย์ลัดอีกสองปุ่มนะครับผมมันจะมีคีย์ลัดอีกสามปุ่มนะผมก็คือตัวตัว J ตัว K แล้วก็ตัว L นะครับผมตัว J นะผมก็จะทำการหมุนกล้องไปทางซ้ายส่วนตัว L ก็จะเป็นหมุนกล้องไปทางขวานะครับผมส่วนตัว K นะผมก็จะเป็นการ reset กล้องนะครับผมซึ่งสำหรับว่าอยากได้มุมกล้องที่แบบใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะครับผมก็สามารถมาเซตกันได้นะครับผมต่อไปวิธีการ render นะครับผมก็ให้ทุกคนกดที่ปุ่มนี้นะครับผมเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้มานะครับผมตรงนี้นะครับผมผมก็จะปกติผมจะไม่ปรับอะไรนะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมก็เอาจริงๆทุกคนสามารถไปปรับอะไรกันได้ตรงนี้นะผมลองไปดูดูกันได้นะครับผมตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นที่เก็บที่เก็บนะครับผมว่าเราจะเก็บไว้ที่ไหนนะครับผมแล้วก็สามารถตั้งชื่อไฟล์อะไรของเราได้นะครับผมเสร็จแล้วนะครับผมเราปรับอะไรทุกอย่างโอเคแล้วนะครับผมแล้วก็กดที่ render ข้างล่างตรงนี้ได้เลยนะครับผม ทีนี้นะครับผมก็จะเข้าสู่หน้า render นะครับผมเราสามารถกดเพื่อ preview render ของเราได้นะครับผม พอมัน render เสร็จแล้วนะผมเราสามารถกดเข้าไปดูไฟล์ที่เรา render ได้นะครับผม อ่าก็เป็นอะไรประมาณนี้นะครับผม เอาจริงคร่าวๆมันก็มีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่อาจจะมีปัญหาก็คือ พอกดปุ๊บมันแบบว่าถามหา FFmpeg อะไรสักอย่างใช่ไหม วิธีการแก้นะครับผมก็คือให้ทุกคนเข้าไปที่อ่าไดซีเข้าไปที่โฟลเดอร์ FFmpeg เข้าไปที่ bin แล้วทุกคนก็ก๊อปข้างบนมาเหมือนกันนะครับผมแล้วทุกคนก็เข้าไปที่หน้าเกมเหมือนเดิมนะครับผมตรง command ตรงนี้นะครับผมทุกคนใส่ไว้ว่า ทุกคนกด Ctrl V นะครับผม แล้วก็เติม slash ffmpeg exe นะครับผม เสร็จแล้วทุกคนก็กด render ได้เลยนะครับผม ทุกอย่างก็น่าจะโอเคแล้วนะครับผมสำหรับใครที่อยาก render แล้วใส่ shader นะครับผมมันก็มีวิธีเหมือนกันนะครับผมก็คือให้ทุกคนตอนทุกคนแบบเซตจุดอะไรพวกเนี้ยผมไม่แนะนำให้ใส่ shader นะครับผมเพราะว่ามันอาจจะมีแบบแสง bug อะไรอย่างงี้ได้นะครับผมพอเราเซตจุดเสร็จแล้วใช่ไหมแล้วก็ใส่ shader นะครับผมแล้วก็กด render นะครับผม ทีนี้นะผมเราก็จะได้ภาพสวยๆออกมาแล้วนะครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะครับผมแล้วใครที่มีคำถามอะไรนะครับผมหรือว่าติดปัญหาอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับผม ผมจะพยายามพยายามนะ ตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมก็โอเคนะผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม เจอกัน บ๊ายบาย